กบยาง S2 นะทีมงานค่ายโคราชานะครับผม นี่ครับ ของอนัทนะครับเดี๋ยวลองดู เป็นหมายนา ใกล้ๆเลยครับแป๊บนึง ไม่กี่ไม้ครับผม โดนเลย นี่นะครับเป็นปลาช่อนนะครับ กัดกบยาง S2 นะครับซัดเข้าไปเต็มปากเลยครับ นี่นะครับช่อนนานะครับไซส์พอได้ครับตัวนี้ กับสภาพหมายนี่ครับท้องนา น้ำท่วมนะครับเดินลุยเข้ามานะครับ <laughs> ไม่กี่ไม้รู้เรื่อง กบยาง S2 ครับสีเหลืองครับตัวนี้ จากค่ายโคราชานะครับตัวเบ็ดเปิด 100% นะครับวัดปลาติดง่ายครับผม นี่ครับใบสปินใบเคาะ เราปลาได้ดีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กบยาง S2 บายนานัทโคราชานะครับ สุดยอดมากครับ S2 นะครับ หมายนานะครับข้างทางเลยตรงนี้ หายตัว โดนจนได้โอ้เลือดสาดเลย แป๊บนึงนะครับ ลดกล้องดีกว่า นี่นะครับผม กบยาง S2 นะครับสีเหลืองนะครับ ซัดเข้าไปเต็มปากเลย นี่ครับ เลือดสาดเลยนะครับ ส่งสายแล้วกอให้ตึงวัดสวนนะครับเป็นปลาช่อนนาครับตัวนี้ อยากจับเลย นี่ครับสภาพหมายนาน้ำท่วมนะครับ ตีไปริมฝั่งนี้นะครับ กัดที่แรกผิดนะครับตามซ้ำจนโดนนะครับ S2 ครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ของนนัทโคราชานะครับผม ตัวเบ็ดเปิด 100% นะครับมาติดปลาง่ายครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ยาง S2 กับปลาช่อนนานะครับ สุดยอดมากครับผม